เปิดเงินรางวัลเทพชยาแม่นคิวไทยหลังตกรอบ32คนศึกสนุกเกอร์ซาอุ2 2 2 5 F1 เทพชยาอุ่นหนูนักแม่นคิวชาวไทยต้องยุติเส้นทางในการแข่งขันสนุกเกอร์ซาอุดีอาราเบียมาสเตอร์2025ชิงเงินรางวัลรวมกว่า2 3 2 0 0 0นอนปอนประมาณ100ล้านบาทเมื่อคืนวันอังคารที่12สิงหาคมที่ผ่านมา โดยสอยคิวชาวไทยวัย40ปีเป็นฝ่ายแพ้ให้กับชอนเมอร์ฟี่นักสนุกเกอร์ชาวอังกฤษมือ15โลกและอดีตแชมป์โลกปี2005ไป1-5เฟรมต้องตกรอบ32คนสุดท้าย อย่างไรก็ตามนักสนุกเกอร์ชาวไทยมือ46โลกจะได้รับเงินรางวัลปลอบใจหลังจากที่สามารถกรียทางถึงรอบ32คนสุดท้ายเป็นเงิน20,000ปอนด์ประมาณ870,000บาทนอกจากนี้ยังได้ลุ้นโบนัสอีก50,000ปอนด์ประมาณ2.2ล้านบาทจากการที่เจ้าตัวทำแม็กซิมัมเบรก147แต้มในการแข่งขันได้ในรอบที่ผ่านมาแต่มีเงื่อนไขว่าหากในทัวร์นามเมนต์นี้มีนักสนุกเกอร์รายอื่นสามารถทำแม็กซิมัมเบรกได้อีกก็จะต้องนำเงินรางวัลดังกล่าวไปแบ่งกันตามจำนวนนักกีฬาที่ทำได้สำหรับ เทพชายาอุ่นหนูกลายเป็นนักสนุกเกอร์คนที่15ในประวัติศาสตร์ที่ทำแม็กซิมัมเบรกในเกมอย่างเป็นทางการได้มากถึง5ครั้งและถือเป็นการทำแม็กซิมัมเบรกที่220ในประวัติศาสตร์วงการสอยคิวโลก